วันนี้เป็นการประกาศครั้งแรกของ Power of One นะครับทั้งด้านอาหารและเครื่องดื่ม คือ snack และเครื่องดื่มนั้นเราจะจับมือกันเดินหน้าเต็มกระดาน นะครับ แน่นอนครับในเรื่องธุรกิจก็เป็นเรื่องแข่งขัน แต่ผมอยากจะเรียนท่านสื่อมวลชนว่าเป๊ปซี่โคไทยแลนด์เนี่ยก็พร้อมที่จะร่วมมือกับทุกกลุ่มธุรกิจนะครับ เรื่องไหนแข่งขันก็แข่งขันกัน เรื่องไหนที่เราจะร่วมมือกันก็จะร่วมมือกันนะครับ กับทุกกลุ่มธุรกิจในประเทศไทย ผมต้องเรียนท่านพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่าเมื่อวันแรกที่ผมเข้ามา ดีเดย์ของเราก็คือ 2 พฤศจิกา สิ่งท้าทายของเราตอนนั้นมีอะไร แล้วก็อยากจะเรียนว่ามาถึงวันนี้แล้วหลายอย่างของสิ่งท้าทายนั้นเราได้ overcome มัน เราได้ overcome our challenges ไปบ้างพอสมควร สิ่งท้าทายอันแรกเลยก็คือว่าเมื่อเป๊ปซี่ตัดสินใจที่จะ ผลิตด้วยตัวเองนะครับ คือเป๊ปซี่โคอเมริกาผลิตด้วยตัวเอง เราก็สร้างโรงงานที่อมตะซิตี้นะครับ และเป็นโรงงานที่ทันสมัยที่สุด เมื่อเราเริ่มที่จะผลิตเองนะครับ เป็น bottler เอง เราต้องสร้างโรงงานให้สำเร็จ โรงงานสำเร็จภายใน 9 เดือนทันต่อ D-Day นะฮะ 2 November นะครับ ที่เราจะเริ่ม สิ่งท้าทายอันต่อมาก็คือเราต้องผลิตให้พอให้ได้ภายในเวลาอันสั้นที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับ และเราจะต้องมีระบบจัดจำหน่าย นะครับ ให้ทันนะครับเมื่อเราเริ่มผลิต ดังนั้นเราจึงแต่งตั้ง Distributor ทั้งหมดเนี่ย 29 รายด้วยกันนะครับสำหรับที่จะส่งไปจัดจำหน่ายตาม เมืองใหญ่ๆทั้งหลาย เราได้ร่วมมือกับ DHL นะครับ DHL ก็จะมีรถทรัคใหญ่ๆ ส่งไปตาม distribution center ต่างๆ เราต้องทำตู้แช่ด้วย เพราะตู้แช่เดิมไม่ใช่ของ เป๊ปซี่โค นะครับ เพราะฉะนั้น เป๊ปซี่ก็ไปทำการศึกษาวิจัยทำตู้แช่ใหม่ ซึ่งไม่กินไฟขนาดเล็กลงผอมลง ซึ่งพวกเราจะเห็นนะครับ ก็สวยงามขึ้น แต่ที่มันสำคัญก็คือว่ามันกินไฟน้อยลง และมันสามารถเข้าไปอยู่ตามซอกเล็กๆเล็กน้อยในร้านที่เรียกว่า eateries นะครับ ในร้านอาหาร ในเมืองใหญ่เมืองเล็กใน ชนบทในชายหาดอะไรได้ไม่กินที่เขาแล้วก็กินไฟน้อยลง เราก็ต้องผลิตตู้แช่ขึ้นมาด้วย ซึ่ง ถามว่า สิ่งท้าทายตรงนี้เรา overcome ไหม ผมก็ต้องเรียนว่า ถือว่าเราเอาชนะมันได้ ก็คือว่าเราสามารถจัดจำหน่ายไปได้ทั่วประเทศ อันหนึ่งที่เป็นหลักฐานว่าเราเอาชนะได้ก็คือว่า ใน Modern Trade นะครับ การค้าสมัยใหม่ เป๊ปซี่สามารถกลับมาเป็นที่หนึ่งได้นะครับ ภายในเวลา 6 เดือน นะฮะแล้วเราครอง 40% นะครับของตลาดใน Modern Trade แล้วก็ คงจะสามารถ ครองความเป็นที่หนึ่งใน Modern Trade ได้ต่อไป Challenge อันจะถัดไปของเรานะครับ ซึ่งเรากำลังทำการบ้านอยู่คือในเรื่อง Eateries นะครับ คุณชาครูก็ทำงานหนักนะครับ ซึ่งเราก็จะต้องกระจายเข้าไปสู่โรงแรมร้านค้าอาหารรายย่อยในเมืองใหญ่ในอำเภอในที่ต่างๆไปให้ได้มากให้ได้เต็มที่ ซึ่งอันนี้เรากลับมาเป็นที่หนึ่งใน 6 เดือน อันที่ 2 ก็คือในเรื่องร้านอาหารโชห่วยทั้งหลาย ตอนนี้ก็ต้องเรียนให้ทราบว่าเราไปได้ดีนะครับตามแผนเอาไว้ แล้วเราคิดว่าปลายปีนี้ต้นปีหน้าเป็นต้นไป เราน่าจะอยู่ในฐานะก็แน่นอนทุกคนก็อยากทวงแชมป์นะครับ ที่จะกลับมาอยู่ในสถานะใกล้เดิมใกล้ๆกับเดิมที่เราเคยมีมาได้ ประการที่ 5 ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่ท้าทายนะครับแล้วเป็นนโยบายของเป๊ปซี่ด้วยก็คือว่าเป๊ปซี่นั้นจะเน้น novelty จะเน้นนวัตกรรม เป๊ปซี่จะเน้นการเป็น trendsetter นะครับ การเป็นผู้นำในเรื่องต่างๆเสมอนะครับ ไม่ใช่แค่ quality ของสินค้าที่ผลิตเท่านั้น ยกตัวอย่างเช่นเราแนะนำขวด PET PET ขึ้นมา พวกเราคงเห็นว่าตอนแรกๆ เราก็จะเน้นคุณตูนบอดี้สแลมออกมาโฆษณาแล้วก็เปิดขวดดังกิ๊ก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 เนี่ยนะครับเปิดฝาขวดเนี่ยเพราะฉะนั้นเราต้องการจะ introduce ว่าอันนี้เป็นเทรนด์ระดับโลกเป็น global trend ที่จะใช้ขวด PET นะครับมากกว่าขวดแก้ว เพราะมันพกพาสะดวก มันมีหลายขนาด มันใส่ไปในเป้ได้ มันสามารถเดินทางไปได้ เปิดมาดื่มแล้วปิดต่อไปได้อะไรแบบนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้นนั่นก็คือตัวอย่างอันหนึ่ง นอกจากนั้นเราก็ออก slim can ขึ้นมา พวกเราคงเห็นแล้ว can ไอตัวกระป๋องเล็ก ๆ ที่อยู่ตรงหน้าท่านนะฮะ เพราะว่าจากการศึกษาวิจัยแล้วเขามีความรู้สึกว่าผู้หญิงก็ชอบเพราะว่ามันถนัดมือผู้ชายก็ชอบเพราะมันพกพาสะดวก รูปร่างมันดูทันสมัยดี มันวางดูแลเท่ดีนะครับเขาก็ศึกษาอย่างนี้มาทั่วโลก เราก็ผลิต slim can ออกมา เพราะเราต้องการที่จะเป็นผู้นำการตลาดในด้านของการ set trend ใหม่ๆ แนวโน้มใหม่ๆ นวัตกรรมใหม่ๆนะครับ Challenge หรือสิ่งการสร้าง awareness การสร้างการรับรู้นะครับ รับรู้ว่าอะไร รับรู้ว่าเป๊ปซี่ ยังอยู่ในประเทศไทย เป๊ปซี่ผลิตเป๊ปซี่ และผลิตต่อไปแล้วก็จะรับใช้พี่น้องประชาชนคนไทยได้เหมือนเดิม แฟนเป๊ปซี่หลายคนแรก ๆ ก็ frustrate นะครับ ก็บ่นว่า เอ๊ะทำไมเป๊ปซี่หายไป และในช่วงต้นๆ พวกเราก็ทราบกันดีก็อาจจะมีความเข้าใจคลาดเคลื่อนกันไปว่าเป๊ปซี่ไม่ผลิตแล้วนะครับ หรือเป๊ปซี่ผลิตอย่างอื่นนะครับ หรือมีคนอื่นผลิตอย่างอื่นแทนเป๊ปซี่แบบนี้เป็นต้น ซึ่งในช่วง 3-4 เดือนแรกก็สับสนมาก ซึ่งก็ต้องสร้าง awareness เพราะฉะนั้นในเรื่องการโฆษณาก็ดี ในเรื่องแบนเนอร์ก็ดีนะครับ ในเรื่องการที่ ผู้จัดจำหน่ายจะต้องไปฝึกอบรมคนที่จะไปคุยกับ คนเสิร์ฟพนักงานเสิร์ฟทั้งหลายให้รู้ว่าเป๊ปซี่โรงงานเสร็จแล้วนะครับผลิตเป๊ปซี่ยังอยู่ต่อไปเหมือนเดิมเป๊ปซี่ไม่ผลิตอย่างอื่นนอกจากเป๊ปซี่แล้วก็ยังผลิตอยู่แล้วก็จะเข้าสู่ตลาดเข้าสู่สายตาของพี่น้องประชาชนแต่ขอเวลาหน่อยค่อยเป็นค่อยไป อันนั้นตอนช่วงต้นเราขลุกขลักแต่มาถึงวันนี้ที่นั่งอยู่กับพี่น้องสื่อมวลชนเนี่ยก็น่าจะพูดได้แล้วว่าเราได้ประสบความสำเร็จในการ สร้าง awareness นะครับว่าเป๊ปซี่นั้นยังอยู่กับคนไทยเป๊ปซี่ผลิตต่อไปนะครับและสิ่งท้าทายประการที่ 3 คือ Power of One นะครับวันนี้ท่านได้เห็น Power of One นะครับจับต้องได้เป็นครั้งแรกนะครับคือทั้งเจ้าแม่ ขนมขบเคี้ยวกับเจ้าพ่อ ทางด้านเครื่องดื่มมานั่งอยู่ด้วยกัน พูดกันพร้อมกันทำงานกันจับมือร่วมกันนะครับมีเลมีเป๊ปซี่วางอยู่ด้วยกันอีกหน่อยบนเลก็จะมีเป๊ปซี่อยู่อะไรแบบนี้เป็นต้นก็จะทำงานร่วมกันมากขึ้นอันนี้ก็ถือว่าเป็น challenge เป็นสิ่งท้าทายของเราว่าในเรื่อง Power of One เราจะทำยังไงต่อไปและท่านสื่อมวลชนก็จะเห็นมากขึ้นเรื่อยๆนะครับที่ Power of One จะออกกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะครับจนถึงปลายปีนี้ เพราะฉะนั้นจะเห็นว่าทั้งอาหารและเครื่องดื่มเนี่ยจะมีทั้ง global จะมีทั้ง local และก็จะมี combination ของ global กับ local นะครับไปตลอดโดยธีมนะครับที่เราเน้นในเรื่อง marketing ก็คือเรื่อง entertainment กับ sports ซึ่งเป็นช่องทางในการทำธุรกิจที่สำคัญอย่างยิ่งของ เป๊ปซี่โค